ท้ายปีผ่อนคลายรับลมหนาวให้สบายใจกับเรื่องราวยิ้มได้กับเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นกับวงการกีฬา แปลกขนาดไหนรับรองว่าแปลกขนาดที่คุณอาจไม่เคยรู้จักครับ ติดตามได้ใน อี พี นี้นะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Sport Gossip รายการที่หยิบเรื่องราวมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้ หรือเลือนหายไปจากความทรงจำนำมากระซิบบอกเล่ากันให้เพลินเลยครับ ทาง บี จี Channel สำหรับกีฬาบนโลกใบนี้นะครับ มีอยู่มากมายเหลือเกินครับ ที่เราคุ้นเคยจนกลายเป็นกีฬาสากลก็เพียบอยู่แล้ว ทั้งฟุตบอล บาสเกตบอล เทนนิส กอล์ฟ รถแข่งนานาชนิด เอาเข้าจริงๆ เพียงแค่เท่านี้ก็แทบหาเวลาชมให้ครบกันไม่ไหวแล้วนะครับ แต่ทราบหรือไม่ครับ บนโลกใบนี้เนี่ย มันยังมีกีฬาที่แปลกหลายชนิด เข้าข่ายเพี้ยนหนักเลยนะครับ แข่งขันกันโดยที่เราอาจจะไม่ทราบมาก่อนเลย เริ่มต้นชนิดแรกนะครับกับ shin kicking ครับศึกหวดแข้งแห่งศักดิ์ศรี ไม่ต้องนึกอะไรกันเยอะเลยครับ มันไม่มีอะไรเกินเลยไปกว่าชื่อจริงๆครับสำหรับการแข่งขันชนิดนี้ ชาติต้นตำรับที่คิดขึ้นมาแล้วก็ยังแข่งขันกันอยู่นั่นก็คืออังกฤษนะครับ พวกเขาแข่งขันกันมายาวนานกว่า สี่ร้อย ปีจนกระทั่งปัจจุบัน กติกาเนี่ยไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ ประกบคู่เลยครับ เกาะคอหวดหน้าแข้งกันใครทำให้คู่ต่อสู้ล้มลงไปกองได้ ไม่ว่าจะทรุดลงบนสองเข่า หรือเสียท่าหงายท้องยอมจำนน ถือว่าเป็นอันชนะหนึ่งยก ในหนึ่งแมตช์การแข่งขันจะใช้ระบบชนะ สองในสาม ยกนะครับ ใครทำได้ก็ชนะไปครับ ถือว่าโหดแท้ๆแล้วครับงานนี้เนี่ย แข่งกันมาแข่งกันเสร็จเนี่ย โอ้โห ไปเปิดหน้าแข้งดูตกอกตกใจกันใหญ่ครับ บวมตุยเขียวกันหมดเลย ชนิดที่สอง skibobbing หรือ ski biking สกีติดอานท้าทุกอุปสรรค จะเป็นกีฬาที่จุดเริ่มต้นเน้นความสะใจจริงๆ จะเป็นสกีก็ไม่ใช่ เป็นจักรยานก็ไม่เชิง แต่ว่ามันผสมผสานกันอย่างลงตัวครับ ไม่มีกติกาที่ชัดเจนเอาเร็วเข้าว่า แต่แปลกที่กีฬาชนิดนี้ฮิตมาก จนสามารถตั้งสหพันธ์สกีบ๊อบบิ้งนานาชาติมารับรอง เชื่อหรือไม่ว่าเจ้าเครื่องเล่นที่ว่านี้มันทรงอานุภาพขนาดไหน ก็ขนาดทำความเร็วขณะลงเนินได้มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมง ไม่มีทางหยุดมันได้จนกว่าจะไปเบรกด้วยอะไรสักอย่าง ไม่ก็คุมทิศทางให้หมดความเร็วหมดเรี่ยวแรงไปเอง เคยมีการบันทึกเอาไว้นะครับว่าการแข่งขันเนี่ยมีมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง โดยมีชื่อของเอริช เบรนเตอร์ นักแข่งชาวออสเตรียครับ ได้รับการบันทึกว่าสร้างสถิติโลกครั้งแรก ทำความเร็วระดับ หนึ่งร้อยสอง ไมล์ต่อชั่วโมง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งปัจจุบัน skibobbing ยังแข่งกันอยู่รอบเทือกเขาแอลป์และบางส่วนของสหรัฐอเมริกาครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเภทกีฬาที่ดูน่าสนใจทีเดียวนะครับ ชื่อก็ดูน่าฟังครับ นั่นก็คือ BOSSABALL เมื่อนำฟุตบอล วอลเลย์บอล และวางเทมโบลีน ทุกอย่างมาขยำรวมกันครับ ถือว่าเป็นกีฬาสีสันใหม่ดูกันง่ายๆนะครับ เพราะนำวิธีเล่นของกีฬากระแสหลักของโลกเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล แต่ว่าบ้านเราถ้าดูแล้วอาจจะดูว่ามันคล้ายกับเซปักตะกร้อซะมากกว่านำมารวมกับวอลเลย์บอลแล้วก็มีแทมโบลีนนะครับ เอามามัดรวมบวกเข้ากัน บางครั้งมีการตีลังกาบ้าง เพื่อที่จะเป็นตัวทำแต้มชี้เป็นชี้ตาย เมื่อนำมารวมกันทั้งหมดเราจะเรียกว่า BOSSABALL นะครับ หน้าตาของสนามแข่งขันดูแปลกออกไปจากที่คุ้นเคยนะครับ มองเผินๆจะมีเน็ตกั้นขึงสูงเหมือนวอลเลย์บอลครับ ทว่าหน้าเน็ตทั้งสองฝั่งเนี่ยมีแทมโบลีนวางขวางหน้าอยู่ แต่ละทีมจะมีนักกีฬาฝ่ายละ ห้า คน ไม่แยกประเภทชายและหญิงนะครับ หนึ่งคนจะกระโดดอยู่บนแทมโบลีนครับ เราเรียกตำแหน่งนี้ว่าตัว striker เอาไว้คอยทำแต้มหลัก ทั้ง ห้า คนจะสามารถใช้ทั้งเท้า มือ หรืออะไรก็ได้นะครับ ตีตบเตะหวดหากใช้มือบังคับให้เล่นได้เพียงแค่หนึ่งจังหวะต่อหนึ่งคนนะครับ ก็เหมือนกับวอลเลย์บอลละครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนั้น หากแต่ว่าใช้เท้าจะให้เล่นได้เต็มที่ สอง จังหวะ เป้าหมายเพื่อส่งต่อแล้วก็ตีเตะภายใน ห้า ครั้งต้องข้ามไปฝั่งตรงข้ามนะครับ ตีให้ลงคอร์ตให้ได้ หากทำได้ก็จะนับแต้มแหละครับทั้งนี้ทั้งนั้นการนับแต้มเนี่ยจะระบุเอาไว้ละเอียดมากในปัจจุบันเลยนะครับ หากโจมตีด้วยเท้าแล้วก็ลงพื้นในพื้นที่ที่อยู่ในแทมโบลีนจะได้ถึง ห้า คะแนน หากลงพื้นที่ในคอร์ตแต่ว่านอกพื้นที่แทมโบลีนจะได้ สาม คะแนนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นหากเปลี่ยนมาใช้มือในการโจมตี แต้มก็จะลดหลั่นลงไปนะครับ เหลือ สอง แต้มกับ หนึ่ง คะแนนตามลำดับ ใครทีมไหนได้ ยี่สิบเอ็ด แต้มก่อนกัน โดยทิ้งห่างคู่แข่งมากกว่า สอง แต้มขึ้นไปเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นฝ่ายชนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าถึง ยี่สิบเอ็ด แต่ว่าห่างไม่เกิน สอง แต้มเนี่ยต้องดิวส์ก่อนนะครับ การแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเนื่องจากว่าจัดการแข่งขันดูแล้วเนี่ยมันน่าติดตามครับ ลักษณะก็จะคล้ายๆกับวอลเลย์บอลชายหาด มีบรรยากาศที่ครื้นเครง มีเพลงแซมบ้า มีความครื้นเครงเข้ามา แล้วก็มักจะไปเล่นกันริมชายหาด ดังนั้นความนิยมก็จะเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ เริ่มต้นแข่งขันมาในปี สองพันห้า แต่ว่าตอนนี้เชื่อหรือไม่ว่าบอสซาบอลไปไกลระดับชิงแชมป์โลก ชิงแชมป์ยุโรปโดยมหาอำนาจณปัจจุบันณขณะนี้ก็จะมีอย่างบราซิลนะครับ มีเบลเยียม แล้วก็ฮอลแลนด์ครับ ชาติบ้านใกล้เรือนเคียงของเราอย่างสิงคโปร์ก็เคยส่งทีมไปชิงแชมป์โลกในรายการนี้มาแล้วนะครับ ปิดท้ายกันที่กีฬาสุดซาดิส Ultimate Taser Ball ครับ บ้าทะลุจุดเดือด น่าจะเป็นกีฬาที่บ้าเลือดที่สุดอีกชนิดหนึ่งเลยนะครับ ที่ยังแข่งขันกันอยู่ที่เคยแข่งขันกันมา แถมยังปล่อยให้ผู้เล่นแต่ละคนลงสนามต่างพกอาวุธติดตัวไปได้ นั่นก็คือเจ้าปืนช็อตไฟฟ้าขนาด ห้า มิลลิแอมป์ครับ ใครเพียงได้โดนแล้วรับรองเลยครับว่าอาการจะออกมาแบบรักษาทรงไม่อยู่เลยทีเดียวนะครับเคยมีภาพปรากฏออกมานะครับว่าเพียงโดนช็อตเข้าไปเนี่ยไม่ต้องจังมากครับ ก็ดิ้นพลาดพลาดดิ้นพรวดพรวดทั้งบนพื้นสะดุ้งโหยงก็มีมาแล้ว ชายอกสามศอกลงมานอนดิ้นกับพื้นเหมือนไส้เดือนถูกน้ำร้อนลวกอย่างไรอย่างนั้น ซึ่งนั่นแหละครับเป็นจุดขายสำคัญของการแข่งขันชนิดนี้ เพราะอะไรเขาเน้นขายเรื่องของความรุนแรงครับช็อตที่เฮฮาที่สุดก็คือช็อตที่เห็นนักกีฬาลงไปดิ้นพรวดพลาดได้แหละครับทำให้กีฬานี้เนี่ยนะครับขายความรุนแรงแล้วก็เริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาจนมีการโปรโมทอย่างเป็นทางการไปทั่วโลกนะครับ กีฬาชนิดนี้เนี่ยคิดค้นแล้วก็เล่นกันที่แคลิฟอร์เนียนะครับเป็นเจ้าแรกแข่งขันกันที่สหรัฐอเมริกาครับเล่นไม่ยากเลยนะครับขอเพียงคุณแข็งแกร่งแล้วก็พร้อมจะเจ็บตัวจากการวิ่งชนใจถึงพร้อมจะรับกระแสไฟฟ้าจากเจ้าปืนช็อตไฟฟ้าเนี่ยนะครับกติกาไม่มีอะไรมากเลยครับแบ่งแข่งขันเป็นสองฝั่งฝั่งละสี่คนแข่งขันกันด้วยวิธีการพาลูกฟุตบอลนำไปทำประตูยังฝั่งตรงข้ามแต่ว่าลูกบอลเนี่ยมันใหญ่มากนะครับไซส์มหึมาขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยยี่สิบสี่นิ้วครับนึกไม่ออกก็ประมาณลูกบอลยักษ์นะครับในงานโชว์ช้างสวนสัตว์นั่นเองครับไม่ว่าคุณจะใช้มือใช้ขาหรือศีรษะในการครองบอลเลี้ยงบอลทำประตูกติกาเปิดให้อย่างเต็มที่เลยนะครับเช่นเดียวกับการเข้าสกัดครับเอากติกาแท็กเกิลในอเมริกันฟุตบอลเนี่ยมาเป็นที่ตั้งเลยนะครับแล้วก็บวกกับไอ้ปืนช็อตไฟฟ้าเนี่ยแหละครับนำมาเสริมได้ซัดกันได้อย่างเต็มที่ถามว่าฮิตไหมฮิตสิครับฮิตมากครับในบุคคลดูคอซาดิสแต่ว่าทำไปทำมาเนี่ยมันหาคนเล่นยากนะครับเพราะว่าใช้ร่างกายเปลืองเหลือเกินถึงขนาดทางการเนี่ยชี้ชัดมาเลยนะครับว่านี่คือกีฬาที่มีความอันตรายระดับสูงสุด จนแล้วจนรอดเนี่ยนะครับกีฬาชนิดนี้เนี่ยก็จอดป้ายไปด้วยสาเหตุความรุนแรงนี้เองนะครับทำให้ Ultimate Taser Ball เนี่ยจัดแข่งขันเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพันสิบสอง นะครับก่อนจะแยกย้ายยกเลิกองค์กรกันไปในปี สองพันสิบสาม ที่ผ่านมาจนปัจจุบันนี้เนี่ยแม้ว่าจะมีความพยายามอยู่เหมือนกันนะครับในการเอากีฬาชนิดนี้กลับมาแข่งขันกันเพราะว่าเรตติ้งมันได้เพราะว่ายังไงความรุนแรงก็ยังขายได้อยู่นะครับในหมู่บรรดาคนดูแต่ว่าความพยายามนั้นไม่เป็นผลนะครับไม่มีการกลับมาครับสำหรับเจ้า Ultimate Taser Ball นะครับ เป็นยังไงบ้างล่ะครับโลกใบนี้เนี่ยยังคงมีกีฬามีการละเล่นที่เราเองยังนึกไม่ถึงอีกมากมายนะครับนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ Sport Gossip นำมาบอกเล่ากันในครั้งนี้นำมาเล่าให้ฟังใน อี พี นี้นะครับ